สองคันอ่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็ นี่ อุบัติเหตุครับ เบรกไม่อยู่ ใส่ดินมาเต็มกล่องอยู่ เบรกไม่อยู่นะครับ นี่อันตรายจริงๆ โอ้กรองกระเด็นเลยพี่น้อง นี่เขาเอาหน้าดินมาจากไหนนอนี่ ดินเศษครับ เป็นดินเศษ ทำสี่เลนครับ เคยบอกว่าเบรกไม่อยู่
กินหลายแนว แนวไหนอีก แนวไหนอีกแล้ว
ส่วนนี้ก็นะครับ ไทยมุง หรือว่าเขมรมุง
มาดูครับ มาดู มาดู พี่กิน มาดู มาดู
อันนี้ก็คุณช้าง ของโคกใหญ่ <laughs> นี่ดูรูปทรงครับนี่ มีลายสักนี่ <laughs> เอ๊ะ
ชวดตะลุบ
ซาอะไรลายสับปะรด
ลายสับปะรด
โอ้ โอ้ เดี๋ยว ดูข้างหลัง เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนนะ
มันเมียน
นี่มีอยู่ อันนี้มังกรมีแต่อะไรนี่ เอ้ย จะสักอะไรวะนี่ เนี่ย ได้มานิดหนึ่งเนี่ย
มันซ้ำด้วย
โอ้ หัวโปง เฮ้ย เอาดินมาจากทางไหนตา ป๋า อ๋อ เอาเศษออกมา เก็บแล้ว
คำรามจัดเลย พอเอาขึ้นเฉยๆ นี่
เอาขึ้นแล้วก็แต่งแล้วก็จะใส่ท่อ นี่ให้ทีม นี่โชเฟอร์
การขนการเข้า
ส่วนนี้ครับโชเฟอร์ โชเฟอร์ที่ขับสิบล้อล้มนี่ คนนี้หรือเปล่า นี่อะไรโชเฟอร์ ฮะ โอ้ เบอร์ 5 ประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่ไม่ประหยัดเหล้า <laughs> เฮ้ย มันจะเอารถไถลากบ่ น่าจะบอง จะเอาลากบ่ โอ้ นี่ เอามาลากไม่ไหว กลับบ้านแล้ว โอ้ ป่าชาติ ป่าชาติ อุ้ย ผมได้เพื่อนแล้ว ป่าชาติ เดี๋ยวไปดูก่อน ป๋า สวัสดีครับป๋า ทำไมเดินกะเผลกกะเผลกเหมือนผมล่ะ <laughs> นี่ป๋าชาติแกว่าแต่ผมเงี้ยแหละ ตกหลุมรักบ่ ฮะ ตกหลุมรักบ่ นี่ป่าชาติเจอเจ้า130รีวิว สี่เลนนะครับมีสี่เลนก็รอเดี๋ยว ก็มายก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะพี่น้องนะก็ระมัดระวังกันหน่อยอันนี้เบรกไม่อยู่นะครับเป็นรถรุ่นเก่าแล้ว นี่แกก็โชเฟอร์แกบอกว่าเบรกไม่อยู่แกจะถอยกลับนะครับแต่ว่า เบรก ไม่อยู่ก็เลย ตกทางไป เดี๋ยวเราเอาขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวางท่อกัน นี่130เรา เสียงโหดคำราม เมื่อเช้าก็ลงเล่นน้ำ ส่วนนี้มีช่องอะไร
โอ้สวัสดีป๋า สวัสดีป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะได้เพื่อนแล้วผม นี่
นี่ไม่เจอนาน
ทำไมมาเดินสไตล์ผมแบบเนี้ยผมสงวนลิขสิทธิ์เด้อ
อดีตเคยแรงอดีตเคยแรง
อดีตเคยแรงโอ้อันนี้รถปลาชาติเหรอ ออกมาใหม่ครับนี่ โอ้โห ป๋านี่ อันนี้อะไรชาติ อันนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำบ่ เออ <laughs> หยอกหยอกแกเล่นพี่น้อง โอ้ยนี่เนี่ย ว่าจะออกรุ่นนี้ขับแล้วพี่น้องนี่ป๋าชาติเอาก่อน นี่ ไปดูแล้วไม่ได้ไอตอนนั้นนะ นี่ พอบอกให้เอาเงินสดไอ้ลูกไปไม่เอาเงินสด จับดาวเลยอดขับเลยพี่น้อง เฮ้ย เอา ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับชาติเจริญทรัพย์นะครับ นี่ ครับสวัสดีครับอยู่กับผมครับชาติเจริญทรัพย์
โอ้ยมีผู้ว่าแกเลย เดี๋ยว มาดูนี่มีอยู่4ช่องนะพี่น้องดูนี่
หืดเรียกอะไรหืดขึ้นคอ
ตัวนี้นี่รุ่น8ตัวแรกเลยเด้นี่
นี่ แต่มันก็ยังโอเคนะ
โอเคนะ เรื่องเชื้อเพลิงเป็นไง
เชื้อเพลิงโอ้กินอยู่หน่อยหนึ่ง กินกว่าพวกโกเบ
3,000 นะ
3,500 3,000 ก็
อ๋อ ไปแท็กไปไหนล่ะ
ใบแท็กตรงนู้นถอดออก
ไปเที่ยว แล้ว
ไม่ใส่แล้วว่ามันขบกันเลยมันถอดออก
อ๋อ โอ้ยผมได้รถออกนี่มา เอาของวันนี้นี่ ต่อออกแล้วเปล่าไปหลัง
เอ้ย แล้วจะใส่ยังไงวะนุ่นวางงั้นน่ะ
ถึงพันล้านนะครับ <laughs> นี่ครับ
<laughs>
90,000 ล้านในดูบ้านนะบ้านหลังใหม่นี่
อันนี้บ้านหลังใหม่
โอ้ เหลือแป๊บเดียวครับนี่
เดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวจะเชิญป๋าชาติมา
อันนี้น่าจะพัน นี่พันกว่าตารางวาตารางเมตรนะพี่น้องใหญ่มาก
รีวิว ใหญ่
ขนาดรถก็จะ เอารถมาจอดตลอด นอนที่นี่นะครับ ใครมีงานก็มาติดต่อได้เลย
โอ้กินลายแนว
ที่ผมเป็นกี่แสนนี่ป๋า
โอ้ฮะ
ผมเป็นแสน
ประมาณ400,000 กว่าบาทแล้วตัวนี้
ยังไม่จบเนาะ
ยังไม่จบยังไม่จบเพิ่งได้
น่าจะอีก400,000น่ะ
ไม่อยู่หรอก
นี่
เพราะต้องเทพื้นเทอะไร
เดี๋ยวผมขยับรถแป๊บนึงนะพี่น้องด้วยแป๊บนึงนะ
เอ๊ะป่าชานี่ได้ป้ายแดงขับเลยครับนี่ ดูสไตล์การเดินนี่ผมสงวนลิขสิทธิ์เด้อแบบนี้นะ
นี่ได้ป๋า
เนี่ย
นี่อีกเดือนหนึ่งแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ย ดีขึ้นเลย
เขาว่าอะไรไอ้นี่อยู่ๆมันเจ็บเลยเรื่อยๆว่ามันมีอะไร
ตกหลุมแล้วมันพลิกไง
โอ้
เดินตกหลุม วิ่งในรถนะ
โอ้
เหยียบไป ขาพลิก ขาพลิก1 เดือนแล้วนี่ยังไม่หายอีกครบ1 เดือนวันนี้แหละ
ไปตรวจเลือดด้วย
ก่อนไม่ทำ
ไปตรวจเลือดด้วย
ก่อนเดิน สีขาอย่างนี้นะตรวจหมดแล้ว
เนี่ย
ครับเอ็กซเรย์
อ๋อโอเค
ครับนี่เลยไปขึ้นเป่าสองตัว
อ๋อ โอ้ย กินอะไรแนวโน้มมาแล้วเทเลอร์รถใครเนี่ย อันนี้
ใส่ทางนี้ อันนี้ใส่ทางนี้
นั่นแหละอันนี้ใส่วางอย่าให้ถึงเดี๋ยวจะทำไอ้ที่บ่อพักอ่ะ อันนี้ก็ให้มันเสมอก่อนไป เอาไอ้นี่นะรูปอ่ะ
แหมได้ใส่ทองด้วยอะ เปรี้ยวอ่ะ
แล้วไอ้วางอย่างเงี้ยมันก็เกะกะไอ้ไปเดินไปไง ว่าจานมามือทำเองได้มะ
มือไม่ได้
เดินตัวขนอ
เคลียร์กันเรื่องด่านเราแต่เคลียร์
เดินตัวขนอรุยเอาไอ้นี่ไอ้ขนองมันอ่ะ ขูดให้มันได้ทรงแล้วก็วางเลย
วาง ป้ายหมู่บ้านเนอะมันจ่ายหมด
อนุอาราเทอุยนู
จัดส่ง ใส่กรอยก็ไป
<laughs> อ๋อดูสเต็ปการวางท่อ อาจารย์ ดู แจ๋ว เอ้ยขอบทางเขาเสียนั่นเอง นี่วางท่อครับวางท่อ เดี๋ยวเราจะ เริ่ม เดี๋ยวเอาดินมันลง วางท่อเสร็จก็ถมดินเลยพี่น้อง ไอ้ก้อนเปิดน้ำดูเต้มันไหลไหม อะ
มันเปลี่ยนโม่ยังอ่ะ ฮะ
อีเปิดไว้นานๆหน่อยเดี๋ยวมันไหล เปิดไว้สักพักอ่ะ เปิดไว้สักพักแล้วก็ดูไอ้สายยางดิ ไอ้เยอะจัดการดูดิ นี่พวกคุมงาน ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเปิดไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันออกเอง เดี๋ยวเราจะล้างรถก่อนวันนี้พรุ่งนี้ก็วิ่งดินกันต่อนะป๋า นี่นะครับยังไม่มีอะไรเอามาเอาขึ้นนะครับ ต้องรอ ของเราเอาขึ้น น่าจะไหวนะครับแต่เขาไม่รบกวนหรอกเพราะว่ารถแมคโครเขาอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวใส่ท่อใส่อะไรกัน ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่อยู่กับป๋าชาติ นี่มาได้ช็อตเด็ดพอดีเลยป๋าชาติ เจอรถตกทาง นะครับทีมงานของ รถทำงานสี่เลนก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ